สิบสอง ราศีในช่วงของเดือนกรกฎาคมนี้ ในช่วงนี้ถือว่าดวงของท่านทั้งหมด สิบสอง ราศีจะมีโชคมีลาภหยิบจับอะไรก็จะเป็นเงินเป็นทอง เป็นกอบเป็นกำเข้ามาท่านทางนั้น ดวงของท่านนั้น ทั้งหมด สิบสอง ราศีนี้จะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาหาท่าน บางสิ่งบางอย่างก็มีในช่วง ที่ท่านต้องระวังก็มีอีกเช่นเดียวกัน มีทั้งดีและมีทั้งที่ท่าน ต้องระวัง ทั้งหมดมี สิบสอง ราศีในช่วงของเดือนกรกฎาคมนี้ เรามาฟังกันสิว่าเป็นอย่างไรในแต่ละราศีเริ่มต้นตั้งแต่ ท่านใดที่เกิดอยู่ในราศีพฤษภในช่วงของเดือนกรกฎาคมนี้นั้น ในช่วงนี้ถือว่าดวงของท่านนั้นก็เริ่มดีขึ้นมาเรื่อยๆ นับว่าในช่วงของเดือนกรกฎาชาวราศีพฤษภนั้นดวงของท่านจะมีความโดดเด่นเกี่ยวกับในเรื่องของการเงินการทองในช่วงนี้ท่านจะมีเงิน เรียกว่าหยิบจับทำอะไรก็มักจะเป็นเงินเป็นทอง เงินทองนั้นจะไม่ขาดมือ มีหลั่งไหลเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆ ถือว่าชาวราศีพฤษภ จะไม่เดือดร้อนในเรื่องของการเงิน ในช่วงของเดือนกรกฎาคมงานการก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดี หยิบจับทำอะไรก็มีเป็นเงินเป็นทองอีกเช่นเดียวกัน งานที่ท่านทำก็เป็นงานที่ดีโดดเด่น ทำแล้วมีชื่อมีเสียงอีกด้วย ชาวราศีพฤษภในช่วงของเดือนกรกฎาคมนี้ในเรื่องการงานดี การเงินก็ดีโชคลาภก็มีเข้ามาท่าน อยู่เรื่อยๆอีกเช่นเดียวกัน ถือว่าชาวราศีพฤษภ จะไม่เดือดร้อนในเรื่องของการงานการเงิน ต่อมาราศีกัน ในในช่วงของเดือนกรกฎาคมนี้อีกเช่นเดียวกัน ชาวราศีกัน ในช่วงนี้ก็ถือว่าในเรื่องของการงานก็จะมีการสะดุด เกี่ยวกับในเรื่องของการลงทุนท่านจะลิลงทุนอะไรในช่วงต้นต้นเดือนกรกฎาคมนี้อาจจะมีการสะดุดติดขัดอยู่บ้าง เล็กๆน้อยๆในช่วงของการงานการเงิน ในช่วงนี้ถือว่าชาวราศีกันจะยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ การเงินก็มีการสะดุดอยู่บ้าง ในเรื่องของการลงทุน อาจจะมีการจับจ่ายใช้สอยมาก บางครั้งลงทุนไปแล้วก็ยังไม่ได้กำไรกำไร เพราะฉะนั้นชาวราศีกันต้องระมัดระวังเกี่ยวกับในเรื่องของการลงทุน แต่ต่อไป พอเข้าสู่ในช่วงของเดือนกรกฎาคมตอนปลายปลายเดือนนั้นการลงทุนของชาวราศีกันก็จะมีความสำเร็จมีความอุดมสมบูรณ์เกิดขึ้นอีกในช่วงนี้ถือว่าดวงของท่านที่เกิดอยู่ในราศีกันก็จะดีขึ้นเรื่อยๆ ต่อมาอีกราศีนั่นก็คือราศีกุม ราศีกุมในช่วงของเดือนกรกฎาคมนี้ท่านจะคบใครชอบใครให้ท่านระวังไว้ ถ้าหากว่าเราเป็นโสดไม่ว่าจะเป็นหนุ่มหรือว่าเป็นสาว จะรักใครชอบใครในช่วงของเดือนกรกฎาคมนี้ท่าน ระวังเขาไว้เขาอาจจะมาหลอกหรือว่าอาจจะมาหาผลประโยชน์กับตัวของเราอาจจะทำให้เรานั้นต้องผิดหวังได้เพราะฉะนั้นให้ท่านระวังไว้ในเรื่องของความรักท่านใดที่เกิดอยู่ในราศีกุมในช่วงของเดือนกรกฎาคมถ้าหากว่าท่านยังเป็นโสดอยู่ก็ขอให้ท่านเป็นโสดอยู่ต่อไปจะมีโชคมีลาภแต่ถ้าหากว่าท่านคิดจะมีคู่ ต้องดูให้ดีเสียก่อนก่อนที่จะตัดสินใจ อะไรลงไปในช่วงนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในราศีพิจิกกันบ้างในช่วงของเดือนกรกฎาคมนี้ในเรื่องของการเงินการเงินก็รู้สึกว่าจะมีเงินหมุนเวียนเข้ามาหาท่านอยู่บ่อยครั้งแต่ท่านก็มีรายจ่ายอยู่เรื่อยๆการจ่ายในช่วงนี้จะมีพอๆกับ รายรับสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในราศีพิจิกในช่วงของเดือนกรกฎาคมนี้ในเรื่องของการงานก็ถือว่ามีงานทำอยู่เรื่อยๆงานที่ท่านทำบางทีบางครั้งท่านก็นึกเบื่อหน่ายอยากจะย้ายงานหรือว่าอยากจะเปลี่ยนงานแต่ท่านก็สามารถทำได้ในช่วงนี้ท่านจะไปสมัครงานอะไรกับใครก็จะมีคนเขาสนใจและมีคน ให้ ให้ท่านนั้นได้ทำในช่วงนี้ถือว่าในเรื่องของการงานก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีเงินทองนั้นก็จะมีหลั่งไหลเข้ามาหาท่าน นี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในราศีพิจิกในช่วงของเดือนกรกฎาคมต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในราศีธนูกันบ้างในช่วงของเดือนกรกฎาคมในช่วงนี้ท่านจะเหน็ดเหนื่อยหน่อยเกี่ยวกับในเรื่องของการงาน ท่านใดที่เกิดอยู่ในราศีธนูในช่วงนี้จะทำงานอะไรก็ต้อง ตั้งอกตั้งใจให้ดีทำอะไรก็จะเหน็ดเหนื่อยแต่ท่านก็สามารถได้งานที่ดีทำท่านทำแล้วก็จะคุ้มกับการที่ท่านเหน็ดเหนื่อยในช่วงนี้จะมีคนให้กำลังใจและมีคนสนับสนุนท่านอยู่เรื่อยในเรื่องของการงานนั้นถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีหยิบจับอะไร ทำอะไรก็จะมีความสำเร็จนี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในราศีธนูในช่วงของเดือนกรกฎาคมการเงินจะมีรายจ่ายอยู่บ้างในช่วงนี้แต่ท่านก็มีรายรับเข้ามาจุนเจืออยู่เรื่อยในช่วงนี้แต่ท่านระวังในเรื่องของการเจ็บป่วยอาจจะมีเกิดขึ้นกับชาวราศีธนูได้ในช่วงของเดือนกรกฎาคมในเรื่องของสุขภาพต้องระมัดระวังไว้ให้ดีในช่วงนี้ นี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในราศีธนูในช่วงของเดือนกรกฎาคม ต่อมาเรามาดูราศีมังกรกันบ้างว่าเป็นอย่างไรในช่วงของ เดือนกรกฎาคมในช่วงนี้ถือว่าดวงของท่านนั้นดี มีโชคมีลาภทำอะไรมักจะเป็นเงินเป็นทองเป็นกอบเป็นกรรมเข้ามาในเรื่องของการเงินหยิบจับอะไรโดยมากจะเป็นเงินเป็นทองมีคนให้กำลังใจมีคนสนับสนุนคนรักก็ช่วยเหลือซึ่งกันและกันทำอะไรก็ให้ความปรึกษาหรือได้ชาวราศีมังกรก็ถือว่าดวงของท่านอยู่ในเกณฑ์ที่ดีงานก็มีทำอยู่เรื่อยๆจะเป็นงานที่ดีเป็นงานที่ยั่งยืนและถาวรในช่วงนี้ถือว่าชาวราศีมังกร จะไม่ด้อยน้อยกว่าราศีใดๆในช่วงของเดือนกรกฎาคมนี้การงานดีการเงินก็ดีโชคลาภก็จะมีเข้ามาหาท่านอยู่ในช่วงนี้ท่านจะหยิบจับอะไรเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภก็ย่อมได้ในช่วงนี้ถือว่าชาวราศีมังกรก็มีโชคมีลาภไม่น้อยกว่าราศีใดๆ ต่อมาเรามาดูราศีต่อไปนั่นก็คือราศีกรกฎ ในช่วงของเดือนกรกฎาคม ในช่วงนี้เหมาะกับการลงทุนอย่างมากๆชาวราศีกรกฎ จะลงทุนอะไรในช่วงของเดือนกรกฎาคมนี้จะมีโชคมีลาภจะมีโอกาสดีๆการลงทุนนั้นจะมีความสำเร็จมีคนให้กำลังใจมีคนสนับสนุน ให้ท่านนั้นได้ดิบได้ดีการลงทุนไม่ว่าจะค้าขายหรือจะลงทุนเกษตรกรอะไรก็แล้วแต่เหมาะกับการลงทุนอย่างมากๆถ้าหากว่าท่านทำงานเกี่ยวกับการค้าขายก็จะเจริญรุ่งเรืองจะมีเงินมีทองเป็นกอบเป็นกำในเรื่องของโชคลาภก็มีโชคดีก็จะเข้ามาเกิดท่านนี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในราศีกรกฎในช่วงนี้ ต่อมาเรามาดูอีกหนึ่งราศีนั่นก็คือราศีเมถุนในช่วงของเดือนกรกฎาคม ในช่วงนี้ก็ถือว่าชาวราศีเมถุนนั้นในเรื่องของการเงินระวังในเรื่องของการจับจ่ายใช้สอยอาจจะมี ในช่วงนี้จับจ่ายใช้สอยบ่อยครั้งบางทีบางครั้งรายรับจะไม่เท่ากับรายจ่ายของท่านในช่วงนี้ให้ท่านระวังในเรื่องของการจับจ่ายใช้สอยให้ท่านประหยัดไว้บ้าง จะเป็นการดีสิ่งไหนที่ไม่จำเป็นเราก็อย่าไปซื้อสิ่งไหนจำเป็นเราเราค่อยซื้อเอาเข้ามาเพราะฉะนั้นในเรื่องการเงินต้องประหยัดอดออมให้ดีการงานก็ถือว่ามีทำอยู่เรื่อยๆบางท่านนั้นอาจจะต้องออกไปทำงานนอกพื้นที่อาจจะต้องไปเช้าไปเย็นกลับก็มีในช่วงนี้การงานก็ถือว่าทำให้ตัวท่านนั้นมีการเหน็ดเหนื่อยได้ในช่วงนี้นี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในราศีเมถุนในช่วงนี้ ต่อมาเรามาดูอีกหนึ่งราศีนั่นก็คือราศีสิงห์ ท่านใดที่เกิดอยู่ในราศีสิงห์ในช่วงของเดือนกรกฎาคมนี้ก็ถือว่าในเรื่องของการเงินอยู่ในเกณฑ์ที่ดีหยิบจับอะไรท่านก็มักจะได้เป็นเงินเป็นทองการงานก็ดีในช่วงนี้จะมีงานเข้ามาท่านจะมีงานใหม่ๆเข้ามาเกยอีกด้วยถ้าหากว่าท่านเป็นลูกน้องเขาก็ต้องเหน็ดเหนื่อยหน่อยในช่วงนี้จะมีงานเข้ามาท่านอยู่เรื่อยๆแต่ในเรื่องของการเงินนั้นอยู่ในเกณฑ์ที่ดีท่านจะมีเงินหมุนเวียนอยู่เรื่อยๆมีทั้งรายรับและก็รายจ่ายในช่วงนี้ นี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในราศีสิงห์ในช่วงของเดือนกรกฎาคม ต่อมาอีกหนึ่งราศีนั่นคือราศีเมษ ท่านใดที่เกิดอยู่ในราศีเมษในช่วงของเดือนกรกฎาคมนี้ก็ถือว่าดวงของท่านนั้นมีความโดดเด่นอีกเช่นเดียวกัน ในเรื่องของโชคลาภ ชาวราศีเมษนั้นจะมีโชคมีลาภหยิบจับอะไรมักจะเป็นเงินเป็นทองการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงก็ถือว่าดีท่านจะได้โชคได้ลาภมาจากความขวัญหรือมาจากตัวเลขอันนี้ก็ถือว่าชาวราศีเมษจะมีโอกาสได้รับทรัพย์จับเงินก้อนก็เป็นไปได้บางคนก็ได้จับเงินหมื่นบางคนก็ได้จับเงินแสนเรียกว่าชาวราศีเมษนั้นในช่วงของเดือนกรกฎาคมนี้ดวงของท่านจะมีความโดดเด่นอย่างมากในช่วงนี้ต่อมาอีกหนึ่งราศีนั่นก็คือราศีตุล ท่านใดที่เกิดอยู่ในราศีตุลในช่วงของเดือนกรกฎาคมนี้ให้ท่านระวังเกี่ยวกับในเรื่องของ การงานไม่ว่าจะทำงานอะไร ในช่วงนี้ท่านระวังไว้ถ้าหากว่าทำงานส่วนรวม รวมกันหลายคนอันนี้ท่านระวังไว้อาจจะมีปากมีเถียงหรือว่าความคิดเห็นในเรื่องของการงานอาจจะไม่ตรงกันก็เป็นไปได้ ในเรื่องของการทำงานในช่วงของเดือนกรกฎาคมนี้ถ้าหากว่าท่านใจร้อนงานของท่านจะไม่ได้ดีแต่ท่านต้องใจเย็นๆเข้าไว้บางสิ่งบางอย่างก็ให้ท่านเอาหูไปนาเอาตาไปไร่ไม่ต้องสนใจอะไรอันนี้จะทำให้งานของท่านนั้นไปได้เรื่อยๆแต่ถ้าหากว่าท่านใจร้อนหงุดหงิดจะทำให้งานของท่านนั้นติดและก็สะดุดได้ นี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในราศีตุลในช่วงของเดือนกรกฎาคม ต่อมาราศีสุดท้ายนั่นก็คือราศีมีน ชาวราศีมีนในช่วงของเดือนกรกฎาคมในเรื่องของการงานในช่วงนี้ท่านใดที่เคยว่างงานตกงานก็จะมีงานทำรู้สึกว่าดวงของท่านเกี่ยวกับในเรื่องของการงานจะดีขึ้นเรื่อยๆท่านใดที่ว่างงานก็จะมีงานทำในช่วงนี้ในช่วงของเดือนกรกฎาคมการงานของท่านนั้นท่านไปสมัครงานอะไรกับใครเข้าไว้ก็จะมีโชคมีลาภได้ทำงานการเงินก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีอีกเช่นเดียวกัน ท่านมีทั้งงานดีเงินดีมีเงินหมุนเวียนเข้ามาท่านอยู่เรื่อยๆในช่วงนี้ท่านอยากได้อะไร ชาวราศีมีนก็ย่อมได้ไม่ว่าจะเป็นบ้านเป็นรถหรือว่าจะเป็นอะไรของถูกของแพงในช่วงนี้ชาวราศีมีนนั้นก็สามารถหยิบจับทำได้ทั้งนั้น ในเรื่องของการเงินก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีในเรื่องของโชคลาภก็จะมีเข้ามาเกยท่านอีกด้วยในช่วงของเดือนกรกฎาคมนี้ในเรื่องของสุขภาพและพลานามัยชาวราศีมีนนั้นท่านเป็นคนที่เรียกว่ามีภูมิต้านทานที่ดีไม่ค่อยเจ็บไม่ค่อยป่วยทำอะไรก็มีกำลังกำลังใจทำอะไรก็มีความแข็งแกร่งจึงทำให้ชาวราศีมีนนั้นประสบกับสิ่งดีๆทางนั้นในช่วงของเดือนกรกฎาคมนี้ก็ทั้งหมดสิบสองราศีตามที่เราได้ชี้แจงหรือว่าชี้แนะให้เป็นการสว่างไสวหรือว่าเป็นชี้แนะให้เป็นแนวทาง ทั้งหมดสิบสองราศีนี้ท่านฟังกันแล้วก็ขอให้ทุกท่านใช้วิจารณญาณในการรับฟังเมื่อฟังกันแล้วเห็นดีเห็นงามก็อย่าลืมกดติดตามไว้เรามีคลิปใหม่ๆอีกจะได้มาเสนอและจะได้มาพบกันอีกเช่นเคยเอาไว้พบกันในคลิปใหม่อีกครับสวัสดี